ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงกล่าวในวันครบรอบ 40 ปีของการปฏิรูปและการเปิดประเทศ โดยจะให้คำมั่นสัญญานะครับว่าจีนจะมุ่งพัฒนาและการปฏิรูปในรูปแบบของตัวเอง โดยจะไม่มุ่งเน้นการปฏิรูปและการพัฒนาที่อยู่บนพื้นฐานแห่งการสูญเสียของประเทศอื่น และจะไม่คิดที่จะครอบงำโลกครับ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงในฐานะเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์และประธานคณะกรรมการกลางทหารเข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการกลางพรรคคอมมิวนิสต์ที่มหาศาลาประชาชนในวันนี้นะครับ ในวาระสำคัญครบรอบ 40 ปีของนโยบายปฏิรูปสังคมและเศรษฐกิจเพื่อเปิดประเทศภายใต้ความคิดริเริ่มของเติ้งเสี่ยวผิงอดีตผู้นำนักปฏิรูปที่วางรากฐานเศรษฐกิจสมัยใหม่ให้กับจีน วันที่ 18 ธันวาคม 2521 เป็นวันที่นโยบายของเติ้งเสี่ยวผิงได้รับการอนุมัติจากคณะกรรมการกลางพรรคและเปิดศักราชใหม่ที่นำไปสู่การเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างก้าวกระโดดและทำให้ประชาชนหลายล้านคนหลุดพ้นจากความยากจนสีจิ้นผิงใช้เวลา 1 ชั่วโมงครึ่งสรุปผลสำเร็จของการพัฒนาทางเศรษฐกิจและสังคมในช่วง 40 ปีว่าจีนมีอัตราการเติบโตของมูลค่าผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือ GDP เฉลี่ยที่ 9.5% ต่อปีนับตั้งแต่ปี 2521 และมีสัดส่วนมากกว่า
1978年12月18 日，
30% ของ GDP โลกนานหลายปี และปัจจุบัน
在历史的
จีนเป็นเศรษฐกิจขนาดใหญ่อันดับ 2 ของโลก ชาติผู้ผลิตรายใหญ่ที่สุด
在中华民族历史上
และเป็นประเทศผู้ค้าสินค้าโภคภัณฑ์เบอร์
严重
1 ของโลก
曲折，
นอกจากนี้นะครับเขายังประกาศจะสานต่อการปฏิรูปด้วยแนวทางสังคมนิยมตามแบบฉบับของจีน
但党在社会主义革命，今天我们在这里隆重纪
แต่ไม่ได้เสนอมาตรการใหม่พร้อมกับยืนยันว่าจะไม่มีใครมากำหนดกฎเกณฑ์ได้ว่าจีนควรทำหรือไม่ควรทำอะไร
国家主席、中央军委主席习近平同志发表。
ขณะเดียวกันนะครับเขาก็ให้ความมั่นใจว่าจีนจะไม่มุ่งพัฒนาประเทศ
中国绝不会以牺牲别国利益为代价
โดยทำให้เกิดความสูญเสียแก่ผลประโยชน์ของชาติอื่น
发展也绝不放弃
ไม่เป็นภัยคุกคามต่อประเทศใด
自己的正当权益。
และไม่ว่าการพัฒนาของจีนจะก้าวกระโดดสู่ระดับใด
中国奉行防御性的国防政策。
จีนไม่เคยคิดใช้อำนาจครอบงำ
中国发展。